ครับวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องการ การบริหารจัดการขยะของอันนี้ของที่บ้านนะครับ เพราะว่า ทำไมถึง แบบนี้นะครับ คือหนึ่งแหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ เมื่อก่อน เวลาทาง หน่วยงานที่ดูแลเขาเก็บขยะ เราก็ชอบบ่น บ่นว่าเออเขาก็เก็บไปรวมกันอยู่ดี ครับเพราะฉะนั้นการ จัดเก็บขยะเราส่วนใหญ่ก็คือแบบ ขยะพงขยะเปียกอะไรเงี้ย เราก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยใส่รวมกันไปอย่างนี้ ทีนี้ มันเมื่อเปรียบเทียบกับเขาเรียกอะไร บ้านเมืองที่ เขา จัดการได้ดีกับของเราเนี่ยอย่าง ประเทศหนึ่งแถบเอเชียนี่แล้วกัน ก็ มีโอกาสไปแล้วก็ไปเห็นมาก็คือ เขาก็บริหารจัดการได้นะครับทีนี้ อันนี้คือผมพยายามทำให้ใกล้เคียงเขา ใกล้เคียงในที่นี้หมายถึงว่าก็คืออย่างน้อยๆก็แยกเถอะ บางอย่างนะครับเนี่ยพวกขยะเปียกเนี่ย ที่บ้านผมก็จะเนี่ย เนี่ยถังสามสิบลิตรเนี่ยราคาใบไม่ถึงร้อยบาทเด็ก นี่ครับก็จะ เก็บขยะพวกเปลือกอะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็นขยะที่ มีความชื้นแล้วก็ถ้าจะเอาไปกำจัดเนี่ยมันค่อนข้างยากจะเผาก็ไม่ได้ จะทิ้งก็ปริมาณมันมหาศาลเนี่ยวันวันวันหนึ่ง อย่างสมมติ ผมอยู่ในเขตเทศบาลชัยภูมิเนี่ย วันวันหนึ่งขยะพวกนี้ผมไม่ ไม่ใช่มันมีหลายสิบตันนะน่าจะหลายสิบตันนะ จากในตลาดเอ่ยอะไรเอ่ยที่ อันนี้จะพูดถึงที่เขาไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะส่วนที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์มันก็มีอยู่แหละบางส่วน อันนี้ก็คือแค่จากครัวเรือนบ้านใครบ้านมัน แล้วก็ มันก็เป็นโอกาสในการจัดการของเรานะ คือหนึ่ง ผมอาจจะโชคดีที่มีพื้นที่บ้านสวนที่อยู่ไม่ไกลนัก เรียกว่ามีพื้นที่สำหรับทิ้งขยะเปียกก็แล้วกัน กับ บางท่านบางหลายๆท่านที่อยากจะบริหารจัดการเหมือนกันอย่างนี้แหละแต่ว่ามันไม่มีโอกาสอย่างเช่นคนที่อยู่แฟลตอยู่หออยู่ บ้านพักอะไรเงี้ยนะก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ อะไรนะ รบกวน หรือขอความอนุเคราะห์เจ้าของบ้านอะไรเงี้ยที่นี่ก็มี ถังหมักส่วนกลางเนี่ยเขาไว้ให้เขา ช่วยกันอ่ะก็คือเอามาทิ้งส่วนเราได้ประโยชน์อะไรก็คือเอาเอาไปหมักไว้เป็นปุ๋ยครับ จะใส่ผงหมักใส่อะไรก็ว่ากันไปใส่ กากน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไปก็ใส่หมัก ไว้สักเดือนหนึ่งก็ได้แล้วก็มันก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงดินไป ผมทำอย่างนี้มา สามปีแล้ว ขยะผมก็จะแยกกันนี่ตัวนี้คือขยะที่ให้เทศบาลเก็บ อันนี้บริหารจัดการเอง นะครับ พวกนี้ก็จะแยกไป ถึงเวลาคอยรวบรวมแล้วก็ถ้าไม่ทิ้งก็ให้รถ หรือไม่ก็แยกให้คนเก็บขยะของเทศบาลเนี่ยเขาเอาไปขาย ก็จะประมาณนี้เขาเรียกว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือมันก็จะไปได้ครับ แล้วในอนาคตอันใกล้ที่เราเป็นสังคมสูงวัยแล้วพวกขยะ ขยะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับอย่างเช่นพวก ผ้าอ้อม ทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่เนี่ย มันจะมีมากขึ้นนะครับซึ่ง ตัวนั้นนะครับจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ทีนี้เราก็ต้องมาเตรียมตัวกันแหละว่า เราจะช่วยดูช่วยแลกันยังไงบ้าง นะครับ ส่วนตอนนี้ ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ก็แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันมา ทำกันเยอะๆครับ ไม่ใช่เพื่ออะไรนะเพื่อเพื่อ เพื่ออนาคต เพราะว่าบ่อขยงบ่อขยะอะไรอีกหน่อยมันก็เต็มหมดแล้วครับ มี ที่เยอะขนาดไหนก็ถ้าเรายังไม่บริหารจัดการดีๆมันยังไงมันก็เต็มครับ ประมาณนี้ครับ